พรรคเพื่อไทยเขาเสนอสามชื่อแคนดิเดตนายกนะประกอบด้วยคุณอุ๊งอิ๊งคุณเศรษฐาแล้วก็อาจารย์ชัยเกษม
ใช่ค่ะ อาจารย์ชัยเกษม อืม
อาจารย์ชัยเกษมฆ่าทิ้งเลยชื่อนี้ไม่ได้ละจบ
อืม เดิมจะเป็นตัวเต็งนะ ตอนแรกเขาบอก แต่ตอนนี้คงไม่ใช่ละ อืม
ที่จริงก็ไม่ค่อย
<laughs> เขาว่าเขาว่า
ที่จริงก็ไม่ใช่มาตั้งแต่แรกแล้วล่ะ
ตอนแรกเขาว่า
โอเค
อืม
ก็จะเหลืออยู่สองชื่อระหว่างอุ๊งอิ๊งกับเศรษฐา
วันนี้ก็ชัดแล้วค่ะ
ที่จริงนะ เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เคยตั้งคำถาม ตอบชัดๆได้ไหม ไม่กักไม่บังได้ไหม ระหว่างอุ๊งอิ๊ง กับเศรษฐาสมมุติว่าเทใจให้เพื่อไทยแล้วเพื่อไทยแลนด์สไลด์แล้วเพื่อไทยได้ตั้งรัฐบาลแล้วเพื่อไทยกำหนดตัวนายกได้ ประเทศไทยจะได้นายกชื่ออะไรชื่ออุ๊งอิ๊งหรือชื่อเสี่ยนิดเศรษฐา
อืม
ไม่ตอบกันชัดๆเสียที
อืม ก็เขาเสนอสามชื่อ จะไปเหลือชื่อเดียวทำไม
ไม่ตอบกันชัดๆเสียที แต่ภาษากายของพรรคเพื่อไทยในช่วงสามวันสุดท้ายมันเริ่มมันเริ่มบอกเล่าเรื่องราวใครเป็นแคนดิเดต
ชัด
นายกเบอร์หนึ่ง
ใครล่ะ
เริ่มจากตรงนี้ก่อน
ค่ะ
มันเป็นธรรมเนียมนะ ก่อนเลือกตั้งจะต้องมีปราศัยใหญ่ทิ้งทวน
วันนี้อ่ะ วันนี้ วันนี้วันสุดท้าย
เลือกตั้งเลือกตั้งวันอาทิตย์ดังนั้นปราศัยใหญ่นัดทิ้งทวนนัดสุดท้าย
วันนี้
ก็คือวันศุกร์ก็คือวันนี้
ศุกร์สิบสอง แต่ละภาคเขาจะมีปราศัยใหญ่ในแต่ละพื้นที่กัน
มันก็เป็นธรรมดาที่ทุกพรรค จะต้องทำแคมเปญทำโฆษณาทำกราฟิกทำโปสเตอร์โปรโมท เวทีปราศัยใหญ่โค้งสุดท้าย
หรือว่าใครมีแคมเปญอะไรโค้งสุดท้ายนะปล่อยของต้องปล่อยวันนี้แล้วแหละ เดี๋ยวไม่มีที่ปล่อย
ไปดูอินโฟกราฟิกชิ้นที่หนึ่งของพรรคเพื่อไทย ชิ้นแรกที่ปล่อยออกมาเพื่อโปรโมทเพื่อโปรโมทเวทีปราศัยใหญ่นัดทิ้งทวน สิบสอง พฤษภา
ค่ะ
เห็นไหมครับ
นี่เลยเขายังเล่นกับคำว่าแลนสไลด์ อืม
เลือกเพื่อไทยแลนด์สไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันที
เปลี่ยนทันที
รับชมออนไลน์ผ่าน
นี่เลยทุกช่องทาง
วันที่
วันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก Impact Arena เมืองทองธานี ประตูเปิดแม้เหมือนคอนเสิร์ตเลยนะ ประตูเปิด สิบหกจุดศูนย์ศูนย์ น เริ่มปราศัย สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น
เขาใช้คนเสื้อแดงเป็นกิมมิคเขาใช้คนเสื้อแดงเป็นตัวเดินเรื่อง
ค่ะ
สังเกตไหมครับ อินโฟกราฟิกชิ้นนี้ เต็มไปด้วยคนเสื้อแดง
ใช่ค่ะ แล้วเว้นช่องว่างสีขาว
แดง แดงครึ่งค่อนแผ่นดินแต่มันก็ยังมีช่องว่างที่เป็นพื้นที่ขาวๆ
ค่ะ แล้วเป็นตัวหนังสือ
เปิดใจให้เพื่อไทยไหม ถ้าจะเปิดใจให้กับเพื่อไทยมาเติมคำในช่องว่างไอ้ตรงพื้นที่ขาวๆกันหน่อยดีไหมอะไรประมาณนั้น
อืม เออจะเปลี่ยนใช่ไหม ถ้าเปลี่ยนทันทีก็ต้องแลนสไลด์
นี่ก็คือ
อืม
อินโฟกราฟิกชิ้นที่หนึ่งโปรโมทปราศัยใหญ่
ค่ะ
คราวนี้คราวนี้ไปดูชิ้นที่สองหมายเลข B
เออ สอดคล้องกับกิจกรรมในวันนี้ค่ะ
โอเค
อืม
สุดท้ายจริงๆก็ยังยึดโยงอยู่กับสโลแกนเลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์ประเทศไทยเปลี่ยนทันที
ใช่ค่ะเขาเน้นคำนี้
ศุกร์สิบสองพฤษภาปราศรัยใหญ่เพื่อไทยครั้งสุดท้าย Impact Arena เมืองทองธานี
อืม ค่ะ
สิ่งที่สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือสิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือในอินโฟกราฟิกชิ้นนี้
เหลือสองคน
นำเสนอภาพของบุคคลสองคน
ค่ะ
ขวามือคือ
คุณเศรษฐาทวีสิน
อีกข้างหนึ่งก็คือ
คุณอุ๊งอิ๊งแพทองธาร ชินวัตร
เห็นไหมครับเห็นไหมครับดูลำดับของการยืน ผมอาจจะฟุ้งซ่านนะ ผมอาจจะฟุ้งซ่านนะ
อืม อ่า
ลำดับของการยืน
ค่ะ
เขาให้เศรษฐายืนนำแล้วค่อยตามด้วยอุ๊งอิ๊ง
ค่ะ
เห็นไหมเห็นไหมฮะ
แล้วจะถอดรหัสอะไรคะ
วินาทีสุดท้ายจริงๆวันนี้วันที่สิบสองใช่ไหม
อ๋อ มีคนบอกว่าจริงๆเขายืนในระนาบเดียวกัน แต่เผอิญคุณเศรษฐาเขาตัวสูงใหญ่กว่าคุณอุ๊งอิ๊ง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออ อืมแต่ภาพที่มันสื่ออืม
วันนี้วันที่สิบสองใช่ไหมครับ
วันนี้ สิบสอง ค่ะ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะ
อินโฟกราฟิกชิ้นล่าสุดโปรโมทปราศรัยใหญ่เย็นวันนี้ไปดูกันนะครับ
ค่ะ นี่เลยค่ะ ศุกร์ สิบสอง ปราศัยใหญ่เพื่อไทยครั้งสุดท้าย Impact Arena เมืองทองธานี แล้วเป็นรูปใครคะ
สังเกตไหมครับอุ๊งอิ๊งหายไปเหลือเศรษฐาคนเดียว
ใช่ค่ะ ยังเล่นกับคำนี้เหมือนกันเลือกเพื่อไทยให้แลนด์สไลด์
ภาษากายของพรรคเพื่อไทยภาษากายของพรรคเพื่อไทย บอกได้ว่า
ชัดแล้ว
อ่านได้ว่า
ชัดแล้ว
แคนดิเดตนายกเบอร์หนึ่งของพรรคเพื่อไทยถ้าได้ตั้งรัฐบาลก็คือเศรษฐาทวีสิน
ชัดที่สุด
ชัดที่สุด
ชัดที่สุดณวันนี้ชัดแล้ว
น่าจะเป็นน่าจะเป็น option น่าจะเป็น scenario ที่ดีที่สุดเศรษฐา
ใช่ค่ะ
ขึ้นแทนอุ๊งอิ๊งอย่างน้อยที่สุดนะบางกลุ่มก็จะได้คลายใจ
สบายใจ อืม
จบ
จบ
จบจบ
เพื่อไทยที่บอกชัดไม่ชัด ชัดไม่ชัด วันนี้ชัด